เปิดภาพมาก็พาชมหินสวยงาม หินสวยงามธรรมชาติ บ้านเรา หินสวยงามพี่น้องหมดงามคัก บนเขา พาชมหินเลยเดินป่าพาชมหินสวยงาม ธรรมชาติ ขึ้นชมหินสวยงาม ขึ้นเขาพาชมหินสวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา อ้าวพาชมหินสวย บนเขาธรรมชาติ บ้านเรา หินสวยธรรมชาติ บ้านเรา เดินป่าพาชมหินสวย หินสวยงาม หินสวยงามธรรมชาติ หินสวยงามธรรมชาติ บ้านเรา โอ้แห้งหมดแล้วพี่น้อง แห้งหมดแล้วแห้งหมดแล้ว เห็ดปวกก็เศร้าออกแล้ว เห็ดปวกก็ไม่ออกแล้ว เดินป่าชมหินสวยงามมีป่าโจดด้วย โอ้ของใหม่ไง มีผู้ป่าพ่อมันนะ ผู้ป่าก็มี ต้นไม้ใหญ่ มีต้นไม้ใหญ่ ชมป่าโจด เบิ่งป่าโจด ชมป่าโจด มันก็มีหิน มีหินสวยงาม หินสวยงามพี่น้อง มีแต่ก้อนหินเลย โอ้บกบ้านเฮาคนน่ะ เต็มอยู่ ลูกบกบกผู้ใดอยากมาเอาเด้อกระแตร่อนให้อย่างดี กระแตร่อนให้อย่างดีบกหลายครับ บกลูกบกลูกบกลูกกระบอก ลูกกระบอกหลายครับ โอ้เดิน แถวนู้นก็เดินพระลานหิน ไปชมเลย สวยงามธรรมชาติ บ้านเราเอ้าเมืองพระลานหินพี่น้อง พระลานหินสวย ลานหินสวยงาม ชมบรรยากาศสบายสบายวันนี้ มาถึงนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ด้วย ขอบพระคุณยิ่งสาธุสาธุเจริญพร